คลิปนี้นะคะถูกใจแน่นอนสำหรับใครนะคะที่เป็นฝ้ามีฝ้าฝ้าหนาฝ้าเยอะๆนะทุกคน เพราะว่าพลอยเองเนี่ยก็เคยเป็นฝ้ามาก่อนนะ จะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยฝ้าเยอะมากคือฝ้าขึ้นจัดมากๆนะคะ คือไปลองครีมทาฝ้าหลายตัวเลยแหละ แต่ก็แบบเหมือนจะเห็นผลนะ เหมือนจะจางลงนะ แต่พอไปเจอแดดอะไรเงี้ยมันก็เข้มขึ้นมาอีกนะคะ มันก็ยังเหมือนไม่หายขาด เหมือนมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนมาเจอครีมตัวนี้ทุกคนจะบอกว่าดีมากๆ เป็นครีมมาย่าตัวนี้นะคะ จะบอกว่าช่วยเรื่องฝ้าเนี่ยได้ดีมาก คือใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้าหมองคล้ำใช้ตัวไหนมาแล้วรักษาไม่หายนะคะ ตัวนี้เนี่ยลองใช้ดู
ไนท์ครีมมาย่าครีมสกัดเมล็ดองุ่น ฟื้นบำรุงผิวหน้าแม้ในยามคุณหลับ ปรับสีผิวให้กระจ่างใส ลดเลือนจุดด่างดำ เติมเต็มความชุ่มชื่นให้ผิว เผยผิวเรียบเนียน สุขภาพดีดูอ่อนกว่าวัย เนื้อครีมซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปลอดภัยแน่นอนจ้า
ตัวนี้นะคะทุกคนขนาด เจ็ด กรัมราคาถูกมาก สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ กระปุกนี้ใช้ได้นานมากทาก่อนนอนเท่านั้นทุกคน จะสังเกตได้เลยว่าฝ้าจางลงนะคะ ฝ้าหนาๆกระเยอะฝ้าเยอะๆเนี่ยตัวนี้เอาอยู่แน่นอน ตัวนี้อยากให้ลองจริงนะคะ ใครอยากลองเนี่ยเดี๋ยวพลอยจะทิ้งช่องทางต่อไว้ด้านล่างนะจ๊ะ ลองดูใครฝ้าหนาๆเนี่ยควรตามเลยจ้า